เกี่ยวกันแต่เช้าเนาะนี่ หากะสิแล้ว แล้วไฮ่หนึ่ง <laughs> เกี่ยวแต่ 6 โมงเช้าหนึ่ง ผมมึงแนะนำนะ พากันเกี่ยวข้าวย่างน้ำอยู่เนาะ เปิดภาพมากะท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ ท้องฟ้าลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เห็ดออกบ่เนาะ เห็ดบดเนาะ เพราะว่ายามนี้กะยามเห็ดบดออก ฤดูเห็ดบดเนาะ เฮาเกี่ยวข้าวกะเห็ดบด เพราะว่าฝนตกรินเนาะ ฝนตกริน เห็ดบดน่าจะออกอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปตลาดก็เห็นเขาเจ้าขายอยู่เนาะ บ่อนใดที่ว่าเคยออกบ่ หรือว่าเป็นตอไม้ตอตอกเนาะ ที่ว่าเห็ดบดออกก็คือสิออกอยู่เนาะ เพราะว่าท้องฟ้าก็ลายมึงเนี่ย กราบทักทายสบายดี สวัสดียามเช้าๆ เด้อเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือเก่าเนาะ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสแต่เช้าเลย มื้อนี้แดดออกแต่เช้าเนาะ แดดยังบ่ทันมีลมซ้ำพี่น้องเอ้ย หรือว่าสิสวยเพิ่นบ่ ลมสิมาเนาะ ลมสิพัดนั่นแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่เนาะ ก็คืออยากแดดแบบสงัดเนี่ย แบบบ่มีลมเนาะ หรือว่ายังเช้าอยู่บ่ หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ ท้องฟ้าลายๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดบดออก ลงมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือเก่าเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้า แดดแจ้นๆ เลยพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ กราบทักทายสบายดีอีกเทื่อเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิลงไปเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวยามมื้อเช้า หรือว่าตอนเช้านั่นแหละ เกี่ยวข้าวอยู่นาฮิมบ้านเด้อมื้อนี้เนาะ นาโคกพุ่นน่ะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ยังบ่ทันปั่นเนาะ แดดซ้ำ เกี่ยวกับเอื้อยสองคนเนาะเมื่อวาน บัดมื้อนี้แม่ลงมาก่อน เพิ่นลงมาแต่เช้าเนาะ เมื่อวานนี่เกี่ยวกับเอื้อยสองคนได้สองไฮ่นี่แหละเนาะ มื้อนี้บัดแม่แล่นลงมานำมื้อนี้ แม่นโล แม่เราเห็นเกี่ยวสองคน <laughs> บ่ไปบ่มาจักเทื่อ แล้วก็เลยมาซอยเนาะ หลานชาย โตเซน โตเซนเอ้ย โตเซนเฮ็ดหยังน่ะ สบายดี ครับ โดย โอ้ย สบายดี บ่เซนลงมาหยังนี่
ลงมา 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 ลงมา
ฮะ
กินข้าว
ลงมาเกี่ยวข้าวซะดอก
กินข้าว
ใช้ข้าวกินน่ะ ทั้งแม่และเอื้อยเนาะพากันเกี่ยวข้าวอยู่ เกี่ยวข้าวยามมื้อเช้า เกี่ยวข้าวกับย่างน้ำซ้ำ ว่าฝนตกดีเนาะปีนี้เนาะ เหยียบน้ำไปเลย เกี่ยวข้าวย่างน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตกดีตกดุเนาะ ก็ผิดแบบ ทีนี้ฝนตกดีนี่
กระบุ ที่อยู่ในกระบุ
ทีนี้ฝนตกดี ก็เลยมีน้ำในไหนา ย่างน้ำไปเลย เกี่ยวข้าวสองคน ไปบ่มาอยู่นี่ แดดออกแต่เช้าช่ำแดด ไปกับมาสองคน ไปบ่มาจนลอย จนเมื่อย เฮ็ดเป็นกำเอาก็ เพราะมันมีน้ำเนาะ จะแห้งไว
เกี่ยวเบิดเดือนนี้เลยยา เกี่ยวเบิดเดือนนี้ก็ เกี่ยวเบิดเดือนนี้ก็แล้ว
เดี๋ยวนี้ไปขอแล้วก็ยา เนาะ ไม่ขอแล้วก็ยาแล้ว
มาเดือนนี้คือบ่ได้ว่า เดี๋ยวไปเด้อ
มีสองคนไปบ่มาอยู่ เป็นเมื่อย ลมมา เย็นนะ
อยู่บ่ไหว
ทั้งเกี่ยวทั้งขู มันเกี่ยวให้แน่ คนได้สิงอหา
มาจะเจ็บมือแล้วจ้ะ ที่มาวันนี้มาลำมือ
มันกล้าน้ำตัวเข้ามัดนี่แหละ คันเอาวางไว้วางไว้ก็ช่วย แต่ว่าบ่มัดย่านมันตกน้ำน้ำแห้งเนาะ เพราะว่าน้ำในนาของเรา ลูกเขาเกะเป็นผม นั่นเด้
เป็นก็ได้สี่คนข้ามหน้าไปที่
ต้องทอด แดดแห้ง
คนเนี่ย เหยียดสี่คนข้ามหน้าไป
ใช่น้ำมันเย็นแน่เนาะ ฮ้อนเลย ลมมาเย็นนะ เขาก็ทุกวัดทงนะก้อยว่าเอามาทัน เกี่ยวสองคนบางลูกก็สามคน ส่วนหลายก็มีแต่สองคน
เราบัดทุกคนยังเกี่ยวบ่ทันเนาะ
เกี่ยวกันแต่เช้าเนาะนี่ หากะสิแล้ว แล้วให้หนึ่ง
คือมันมืด
เกี่ยวแต่6 โมงเช้า ตอน10 โมง จังไรแล้วพี่น้องเอ้ยผู้สองคนเกี่ยว
มันก็เช้าเด้อ
เขาหน้าสะพวง เหลืองเฮืองเหือไปแล้วก้อยไปแล้วพวกนี่ก็แม่นเนาะ นี่ เขากลางแล้วนี่ เขากลาง ตัวขี้เขียวเพิ่นกับซีเมนต์เขา งานเด้อเนาะ หากะซี ได้ให้หนึ่ง ผมมึงแนะนำนะ พากันเกี่ยวเข่ายางน้ำอยู่เนาะ ผู้ทางนั้นเพิ่นเกี่ยวสี่คนเนาะพี่น้องเลย คือสิได้ว่าอยู่ทางนั้น <laughs> เกี่ยวหลายคนคือสิม่วนอยู่เนาะ ว้าวโซเรื่องหันเรื่องนี้ จนเพลินพุ่นแหละ นี่คือสิแม่นเขางานเด้อเนาะ นี่ เกี่ยวเข่ากลางต่อกับเข่างานต่อ เกี่ยวสองคน บ่ไปบ่มา แต่มีตมอีกเนาะ เกี่ยวไปเกี่ยวให้หน้ามีตม แต่บ่ไปบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ยามเที่ยงๆเนาะจะเข้าเที่ยงเลย10 โมงแล้วนี่กะ ขึ้นไปหาพักผ่อนก่อนบัด ฮ้อนแห้งอะดีพี่น้องเอ้ย นี่ก็ให้น้ำเนาะ มีแต่หญ้ามั้งเนี่ย หญ้าลาย มันแดดออกแต่เช้าซ้ำ อันนี้มันเกี่ยวเมื่อวานนี่ตอนนี้เนาะ ให้ยาวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีแต่ให้น้ำ ให้มีน้ำเนาะ เปิดภาพขึ้นมาเทิงเที่ยงเลยเด้อเนาะ มากินข้าวเที่ยงน้ำกัน มีหมกปลาซิวเนาะ ปลาซิวนา แล้วก็มีก้อยหอยขมพี่น้องเอ้ย ก้อยหอยขม แซ่บๆแล้วเนาะอาหารเที่ยงเฮา เกี่ยวข้าวขึ้นมาเมื่อยๆ แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวไหม้เนาะ ข้าวไหม้อีกมามาแซ่บๆน้ำกันเด้อ ก้อยหอยขม บรรยากาศฮ้อนๆมื้อนี้